สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อ พามาเบิ่งอยู่นึ่งข้าวเหนียว อยู่บ้านนอก เขานึ่งข้าวเหนียวกันแนวนี้เด้อ อยู่บ้านนอก เตาฟืน ดังฟืน ดังนี่ ดังถ่าน ดังฟืนแหละ <laughs> และการนี่หยังก็เตาอยู่กับ ติดกับอยู่ขี้ดิน เห็นไหม อยู่บ้านนอกเด้อ อยู่อันภาคใต้ของลาว <laughs> ติดชายแดนเวียดนาม เด้ นึ่งข้าว วิธีนึ่งข้าวนะ หาก็สิเห็นนี่ล่ะ ได้มาอยู่นำน้องอยู่พี้ ขายเครื่องขายของ น้องก็เปิดร้านคาราโอเกะ ของกันขายขนมนมเนย ขายเหล้าขายเบียร์ ขายปิ้งออกปิ้งเอ็น ขนมอึ่ง เฮ็ดเอง จืนเอง ขนมอึ่ง คั้นเอง นวดเอง แป้งก็ได้ ขายเบิดซุมื้อเด้อล่ะ วิธีนึ่งข้าวเหนียว <laughs> อยู่บ้านนอกเด้อ อยู่อีหยังเกาะ เมืองดักจึง อยู่เมืองดักจึง ในเมืองว่าซั่น แต่ว่าเป็นวิถีชีวิตนอก อันนี้ผัดมืดโพด นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ความยากความจน ความทุกข์ความยาก อยู่กันแบบนี้สิแหละ ดีแต่ว่ามีหม่องซุกหัวนอนก็ยังว่า เอา บายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ